รู้ไหมคะทำไมปันถึงเลือกเป็นพรีเซนเตอร์ครีมกันแดดตัวนี้ นี่เลย เพราะปันเนี่ยลองใช้แล้วรู้ว่ามันดีจริง ๆ ค่ะ ปันเนี่ยไม่ชอบทาครีมกันแดดที่มันเหนียวเหนอะหนะเนาะ เพราะมันจะทำให้สิวเราขึ้น แล้วปันเนี่ยเป็นคนที่รักผิวมาก เพราะงั้นเนี่ยอะไรที่ทำลายผิวเราเนี่ยเราไม่เอาเด็ดขาดเลย ครีมกันแดดตัวนี้นะคะ เป็นครีมกันแดดเนื้อ matte นี่ผสมรองพื้นด้วย ทาปุ๊บเนี่ยจะรู้สึกว่าหน้าเนียน หอมด้วยนะคะ เป็นกลิ่นน้ำผึ้ง นี่รู้เลยว่าคุมมันตลอดวัน เพราะว่าเราเคยลองมาแล้วหน้าไม่มันเลย อยู่เลยนะคะ ตัวเดียว กันทั้งแดดคุมทั้งมันไม่มีอะไรดีกว่านี้แล้วค่ะ นี่เกลี่ยปุ๊บเนี่ยละลายได้เข้าไปเลย สมกับชื่อที่บอกว่าเป็นครีมกันแดดละลายได้จริงๆด้วย ทาปุ๊บเนี่ยเรารู้สึกว่าหน้าเราเนียนหน้าเราใสเนาะ นี่ฟึบถ่ายดูข้างหน้า นี่เสร็จแล้วง่ายๆเลยเกลี่ยง่ายเนี่ยเสร็จแล้วเนี่ยไม่ต้องทาแป้งเลยค่ะเห็นไหมว่าหน้าครึ่งหนึ่งเนี่ยข้างเนี้ยใสผ่องเลย แต่ข้างเนี้ยยังหมองอยู่ นี่เลยค่ะ B'Secret ใช้เลยค่ะ